สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผมวันนี้ครับเราจะไปทริปกันที่เขาใหญ่นะครับผม After Channel นะครับผม สวัสดีครับ
มาทำไมครับ
ฝากช่องหน่อยครับผม After
ชวนมาทำไมครับผม
After ฝากช่องครับผม
เอ่อ After Channel นะครับฝากติดตาม
นะครับผมผู้ร่วมทริปเราวันนี้ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
กันครับ ชื่อยูครับผม ชื่อเนทครับ
ชื่อหมูครับ
มิกครับ ชื่อเดชครับ ชื่อเปรมครับ โอครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่ขุนโจรนะครับผม
น้ำมันได้ยังอ่ะ
เรียบร้อยยังพี่
นั่งไอยูดีกว่าวะ
ก่อนที่เพื่อนๆจะดูคลิปต่อนะครับผมมีเกมใหม่มาแนะนำนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเล่นง่ายมากๆนะครับผมแล้วโบนัสก็แตกรัวๆเลยนะครับใครๆก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วถ้าใครไม่อยากรอนะครับก็สามารถซื้อโบนัสได้เลยนะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับ add ไลน์ไปที่ แอท เอฟ บี สองแปดเก้า นะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องเพชรเมจิกครับผมรับไปเลยครับโบนัสพิเศษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกนะครับเติม หนึ่งร้อย ได้ สองร้อย เติม ห้าร้อย ได้ หนึ่งพัน นะครับผมโอ้แม่งโคตรสุดยอดพอเติมแล้วก็ถอดออกมาเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆรีบกดหยุดคลิปแล้ว add ไลน์ไปเลยครับผมที่ แอท เอฟ บี สองแปดเก้า ครับสามารถสมัครได้ด้วย True Wallet และตู้บุญเติมนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับมีเกมให้เลือกเล่นนะครับมากกว่า หนึ่งร้อย เกมอย่าลืมนะครับ แอท เอฟ บี สองแปดเก้า จัดไป ตอนนี้นะครับผมเราก็แวะกินข้าวนะครับกันที่ปั๊มปตทสี่คิ้วนะครับผมนี่นะครับผมจอดกันอย่างเป็นระเบียบเลยนะครับ
Two thousand years later.
และตอนนี้นะครับผมเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับผมมุ่งหน้าสู่เขาใหญ่นะครับไปเลย และตอนนี้นะครับผมก็ได้แวะไปเติมน้ำมันนะครับเพ่ๆเก้าสิบห้าเต็มถังเลยครับ ไม่ต้องทอนนะครับพี่เงินมันพอดีครับ ไปไปไปพวกเราไปเหอะเดี๋ยวจะเสียเวลา ตอนนี้นะครับผมก็กำลังขี่รถนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่เขาใหญ่นะครับแซงให้หมดเลยไปเลย โค้งขวาครับอ้าวโค้งซ้ายครับอ้าวตรงไปครับตรงอ้าวโค้งซ้ายอีกแล้วครับผมโอ้โค้งมันเยอะยืนนิดนึงฮะมันร้อนนะมันร้อน แซงแซงแซงฮะแซงกระจุยกระจายฮะแซงหมดเลยนะฮะแซงซ้ายด้วยนะครับผมอากาศนะครับผมดีมากเลยนะฮะวันนั้นนะฮะแบบโอ้แบบโคตรเย็นอะอากาศเย็นมากนะครับผมนี่ฮะ After Channel ฮะเมื่อกี้แซงครับผมแซงหมดแซงกระจุยกระจายครับจังหวะนี้ครับผมไม่รอใครแล้วโอ้รถติดมากครับวันนั้นฮะโค้งขวาครับโอ้เทโค้งไปหนึ่งทีครับผมใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับผมจุดหมายปลายทางของเราฮะเขาใหญ่ครับเขาใหญ่เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันที่ข้างหน้าเขาใหญ่นะครับโอเคนะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงข้างหน้าทางขึ้นเขาใหญ่แล้วครับ
ตอนนี้ครับผมเรามาถึงที่หน้าเขาใหญ่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะวัดท่อกันนะฮะไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมใช่ไหมครับพี่เอฟจะรอดหรือจะร่วงครับ
แค่เดินมาก็เก้าสามแล้ว
เอ้ยชิบหายแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาวัดเลยฮะว่าท่อ ที อาร์ เค ท่อเดิมผ่ามันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวเดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับผมนำเลยนะไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราวัดเสียงท่อกันนะฮะ ที อาร์ เค ท่อเดิมผ่านะครับผม วัดตรงไหนจ๊ะตรงไหนครับ เจ็ดสิบบาท คนละสี่สิบบาทนะครับผมมอเตอร์ไซค์สามสิบบาทนะครับ ขอบคุณครับ นะสองคนร้อยสิบคนเดียวเจ็ดสิบจ้า นี่นะครับผมบัตรเข้าเขาใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกผมนะที่จะได้ ได้เข้ามาที่เขาใหญ่นะครับจัดรอข้างหน้านะจ๊ะ เขาไม่วัดเนาะพี่เนาะ
ฮะ
เขาไม่วัด
ไม่วัด
ดี
ไม่แปลก ปกติที่ต้องวัดนะ
เอ้ยไม่ต้องวัดดีแล้ว
ถ้าวัดก็จะไม่ผ่านนะ
ใช่ครับถ้าวัดจะไม่ได้เข้าตายละเหลือสามสิบบาทกดมาห้าร้อยเนี่ย หมดแล้ว ผมเติมไปสี่ร้อยเดี๋ยวพี่น้ำมัน
เต็มถัง
เอ้ยเติมเติมไปสามร้อยเกือบเต็มพี่ใครเคยมาพี่พี่เคยมาใช่ไหมงั้นพี่นำเลยพี่นำเที่ยวเลย
จะไปตรงไหนมันจะมีหลาย
ผมไม่รู้เลยพี่นำเลยพี่ผมไม่เคยมา
ตอนนี้นะครับผมเราก็ขี่รถเข้ามาที่เขาใหญ่แล้วนะครับด้านขวานี้นะครับผมเป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับผมส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมเป็นดินถล่มนะครับผมโหแบบน่ากลัวมากๆเลยนะครับแล้วก็สูงมากๆเลยนะครับผมดูจากซากถนนและต้นไม้แล้วนะครับผม แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะตอนนี้ด้านซ้ายก็มีดินถล่มนะฮะด้านขวาก็ต้นไม้นะครับผมบรรยากาศเย็นมากนะครับผมวันที่เราไปนะฮะก็ ค่อนข้างจะหนาวเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยโค้งด้านซ้ายครับผมโค้งสวยมากนะครับผม รถก็ไม่เยอะมากนะครับตรงนี้ฮะขับมาอีกนิดนึงก็เจอดินสไลด์อีกแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ มีดินสไลด์นะครับแล้วก็ที่กั้นถนนนะก็หักลงไปข้างล่างนะครับผมน่ากลัวนะน่ากลัว นะครับตรงนี้ก็เป็นทางโค้งที่แบบว่าต้องขับขึ้นเขาด้วยนะครับ จะเป็นโค้งตัวเอสปะประมาณนั้นนะฮะนี่ฮะมีแก๊ง ที อาร์ เค ด้วยนะครับผมมาเป็นกลุ่มเลยนะครับโอ้โหหลายคันเลยมีไฟกระพริบวิบวับวิบวับด้วยนะครับผมเท่เท่มากๆอ่ะเท่มากๆนะครับผมก็คนขี่ ที อาร์ เค นี่ก็น่าจะหล่อทุกๆคนนะครับผม นะครับโอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะมาคนละกลุ่มกันนะครับผมไม่ไม่ใช่ ที อาร์ เค นะอุ้ยมีลิงก์ด้วยครับผมเพื่อนๆครับเห็นไหมครับผมมีลิงก์ด้วยครับผม
สองสี่หก แปดสิบสิบเอ็ดครบสิบเอ็ดคน ยู ลองดิ ห้าสี่สามลลองดูว่าจะเป็นไง เปิดคลิปเลยถ้าเราโดดลงจะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยว
บอกเลยว่าตายแล้วไปไหน
ตายแล้วไปไหน
เดี๋ยวก็รู้
พี่เคยลงไปข้างล่างตรงนู้นยัง
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
มันเป็นเหมือนแบบที่เที่ยว
ที่เที่ยว
เป็นพวกโรงแรม
ไหนไปลองพาเดินลงไปดูหน่อย ไปเออเดินลงไป
ไม่ไม่มีใครห้ามเลย
ไปดิ
คุณว่ากี่กิโลครับ
ฮะ
กี่กิโลครับ
อะไรกี่กิโลความไกลหรือความสูง
ไกลอยู่นะพี่มันต้องอ้อม
คนชื่อสุวัสดิ์ตกไป
อ่า
ตกน้ำตกไปนั่งกินเบียร์ อยู่ตรงริมหน้าผา
รู้ป่ะอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ผาเหวเอฟ
ทำไมครับ
จะมีคนชื่อเอฟตกลงไป เออหน้ารถอะมีอะไรอยู่
มีของกินมีอะไรไหม
เห็นลิงมาคาบอะไรไปไม่รู้อะ
ก็มีแค่ขวดน้ำสองขวดกับเสื้อกันฝนนะ
ลองไปดูดิดูด้วยกันอันนี้อันนี้จริงจริงจริง
เดี๋ยว
อ่าจะบอกว่าข้างหน้ารถมันเหมือนจะ
อะไรหายพี่
อย่างที่มันให้กินนะกินกินกินกัน
เดี๋ยวดูฮะ ว่าลิงเอาอะไรไป
ฮะ ลิงเอาอะไรไป
ไม่รู้เว็บแดงอ่ะ
เดี๋ยว
กินกินแล้วแดง
เฮ้ย
อะไรอะไร อะไรครับอะไรเดินไปดูเดินไปดู ชมพู่เหรอ
เดี๋ยว
ขนมเหรอเฮ้ยแกะขนมเองได้ ฮะ
ลืมทิ้งถังขยะ
เฮ้ย
กินอะไรอ่ะ มัน
กินอะไรอ่ะ
ที่ผมซื้อจากเซเว่นอ่ะฮอทดอกอ่ะแล้วผมลืมทิ้งแล้วผมไว้หน้ารถตัวเอง
มันกัดปะมันกัดอยู่ใช่ไหม
โอ้โหมันกินซอสมะเขือเทศ
โอ้อร่อยเลยไปไหนอ่ะเอ้า เอาเอาเอาไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ฮะ โดนขโมยลูกชิ้นครับเรียบร้อยฮะโดนขโมยลูกชิ้นนะจังหวะนี้ครับผม
เผลอไม่ได้เอาขยะ
เผลอไม่ได้
ให้เราเลย
ถือว่าถือว่าลิงเป็นคนดีเพราะว่าลิง
คนดีคนดีครับเอาไปทิ้ง
ตกลงเป็นลิงที่เป็นคนเอาดี เป็นลิงใช่ไหม
เป็นลิงที่ดี
แต่ขับมาเมื่อกี้เห็นลิงเยอะมากเลย
ผมเสียวอ่ะ กระเป๋าเก็บไว้ใต้เบาะกัน
ผัดเผ็ดลิง
เสียว
สักพักหนึ่งนะเอากระเป๋าไปเนาะ
ภาวนาให้เจอช้าง
ช้าง
ไม่ยอม
จอดช้างเลยเหรอพี่
จอดเลยบอกเลย
ไม่ยอม
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับ
Tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all.
และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่นะครับผมน้ำตกเหวสุวัตนะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผมเดี๋ยวเราพาลงไปดูข้างล่างนะครับว่ามีอะไรนะครับเห็นเขากั้นเชือกไว้ด้วยครับ ทางลงชันมากครับผมนี่ครับตรงนี้ฮะเขากั้นไว้ครับเขาไม่ให้เราลงไปครับผม แต่ผมพาไปดูแบบเอาแค่ใกล้ที่สุดแล้วกันเนาะแต่ไม่ลงนะครับ นี่แค่ตรงนี้นะครับผมที่เขากั้นไว้นะครับข้างล่างนี้นะครับผมน้ำแรงมากนะครับผมตรงนี้ลงไม่ได้นะครับผมเขาถ้าสมมติใครอยากเล่นเนาะ ต้องไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่านะครับผมหลังจากนี้นะครับผมเราจะไปที่น้ำตกขุนโจรนะครับผมครั้งที่แล้วที่เราไปนะน้ำตกขุนโจรไม่มีน้ำเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูวันนี้ว่าน้ำตกขุนโจรจะมีน้ำไหมนะครับแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปน้ำตกขุนโจรกันนะครับผม
ฮะ
ฮะ น้ำตกขุนโจรไง ที่เราไปครั้งที่แล้วกันไง เฮ้ย
อันนี้ อี พี สองอันนี้
อี พี สองไปดูเขาบอกว่าเขาทำทางใหม่แล้วขุนโจร
ถ้าเกิดคราวนี้ไปแบบไปเจอน้ำโอเคอยู่ครับ
เออยังไงก็เจอเจอเยอะด้วย
น้ำปลาเจอเจอไม่เจอฝนไม่ไม่อยากเจอฝน
รอบเนี้ย รู้แหละรอบนี้มันจะเอาอะไรไปลิง
อันนี้ลิงนี่ถ้าไปจอดไว้นี่โดนลิงขโมยฝรั่งนะ
เดี๋ยวพิงเดี๋ยวพิง
เดี๋ยวตอนนี้ก็รอน้องเอฟนะครับขี้อยู่นะครับมีใครปวดขี้อีกไหมครับ
ไม่
ไม่มีนะโอเคนะ ตอนนี้นะครับผมเรามีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะครับผมก็คือไม่ได้ไปที่น้ำตกขุนโจรแล้วนะครับเพราะว่าห่างจากนี่อีกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลนะครับถ้าไปถึงก็จะประมาณเกือบจะหกโมงเย็นนะครับก็ค่อนข้างจะมืดแล้วก็อันตรายนะครับตอนนี้ครับภารกิจใหม่ครับหาปั๊มน้ำมัน อี แปดห้า หายากด้วยครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราหาปั๊มน้ำมันกันนะครับสรุปยังไงครับ
น้ำมัน อี แปดห้า หมดเติม อี ยี่สิบ ครับ
นี่ครับผมซื้อมาแล้วครับ นี่ครับให้ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบครับ
สามสิบเดี๋ยวถ้าน้ำมันหมดปุ๊บเราก็จะเอา E ยี่สิบ เติมเข้าไปแทน
ใช่
โอเคฮะแล้วก็สำเร็จภารกิจไม่ต้องหาแล้วน้ำมัน อี แปดห้า เอา อี ยี่สิบ เลยนะครับผมขอเอ็นไหมพี่
ได้ใช่ไหม
อ่าไปไหนก็ไปครับ
นอนน้อยแต่นอน stream หรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ต้อง stream แล้วล่ะยูทงยูทูบไม่ต้องทำแล้ว ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
คนดูกำลังถามหาอยู่
ฝากช่องหน่อย
ผมหนี จี ที เอ เอ้ยผมหนี จี ที เอ มา
ฝากช่องหน่อย
After Channel
After Channel โอเคนะครับฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม โอ้
จะเป็นไร